สวัสดีครับ เช้านี้เจอกันที่โคราชนะครับผม อู่นะครับ ขอทักทายหน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ใจเรายังไงครับผม เตรียมรอหยุด <laughs> ออกสื่อไปแล้ว เจ้าออกสื่อไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องกลัว เห็นหมดทุกคน <laughs> เห็นหมดทุกคน วันนี้ได้มาอยู่โคราชนะครับ รถไปไม่ได้เบรก เบรกคงหมดนะครับผม รอช่างเช็คก่อนนะครับ มีอะไรเสียมั่ง สวัสดีครับหัวหน้าครับ สวัสดีครับผม รถตอนนี้
ยังไลฟ์สดนะครับ
ครับผมเอ่อเบรกหมดเบรกหมด ไลฟ์สดเห็นทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเด้อ เข้าติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เช็คดูด้วยว่ามันหมดจริงๆบอลงเวลาลงอันนั้นแล้วล่ะ อ่าโอ้ทำให้ผมแย่ทำให้ใหม่เด้อวันนี้เด้อ อ่า ถังลมอะเหล็กขาดเลยต้องใช้เหล็กหนาเลยนี่ถึงเชื่อมได้บาทนี่ ไปดูสิมาดู
อยากใช้เล็กตัวไหนมันไม่มีเล็ก
ไปดูไปดู ว่ามันมันขาดแบบไหน ท่านท่านมาดู มาดูให้ผมหน่อย
มันไม่มีเล็กกันไหนบริษัทเอง
ไม่เอาเอาเอาตัวหนาๆสักหน่อยหนึ่ง ดู ขาดครึ่งเลยเนี่ย มันขาดเลยอ่ะโอ้โห รถเขาวิ่งตามหลังดีนะเขาหลบทันน่ะ ถังลม เกือบ แตกเกือบเสียหายแล้วเนี่ย
ถังไม่ใช่ถังลมถังไอ้ดับเพลิง
ถังดับเพลิงมันต้องมันต้องพาดอย่างเงี้ย พาดอย่างงี้ได้นี่พาดยาวแบบนี้ เอาเอาพาดทางโน้นดีกว่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้บรรยากาศชิวๆอยู่โคราชครับอู่ซ่อมรถนะครับ ของบริษัท เรานะครับผม
เสียผักบันไล
<laughs> กำลังเริ่มทำงานแล้วนะครับ พี่สรุป ขอสัมภาษณ์นะครับ ลูกพี่รถเราเป็นอะไรครับผม
เอ่อตอนนี้มีปัญหากับลูกยางเบรกล้อหลังรั่วครับ ไม่สามารถรับงานได้ครับ
อ๋อ
เพราะ
อ๋อ
การบังคับเบรกมันจะมีปัญหาครับ
อ๋อ
สภาพการจราจรตอนนี้มันติดขัดมากครับ
ครับผมครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม ก็รถพี่ท่านเขาก็เบรกรั่วเบรกอะไรหลายอย่างนะครับผม รอช่างเช็คอยู่นะครับ <coughs> ช่างเรากำลังเตรียม อุปกรณ์นะครับผม อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ